สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ คราวนี้จะเป็นการสอนทำกระเป๋าเจาะลึกก่อนทำแพทเทิร์นจริง ที่บอกว่าเจาะลึกก่อนทำแพทเทิร์นจริง เพราะว่าตรงนี้ทุกคนต้องจำให้แม่นเลยครับ เพราะกระเป๋าทุกแบบไม่ว่ากระเป๋าจะเป็นกระเป๋าพวกเป้กระเป๋าทรงแข็งกระเป๋าแฟชั่น หรือกระเป๋าแบบไหนเนี่ยจะต้องใช้สูตรเดียวกันทั้งหมด สิ่งนี้สำคัญครับ ผมจึงอยากจะสอนทุกคนตรงนี้ก่อน ก่อนที่เราจะมาลงมือทำกระเป๋ากันแบบจริงๆทำแพทเทิร์นกระเป๋ากันจริงๆ เพราะว่าตรงนี้ถ้าเราจำตรงนี้ไม่ได้เลยเนี่ยหรือเราไม่รู้เทคนิคตรงนี้เลย เหมือนเพื่อนๆเวลาที่เราไปเรียน เราเรียนไปแค่ผ่านๆไปวันๆเนี่ย สุดท้ายเรากลับมาที่บ้านเราก็ทำไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าอันนี้มันเป็นสูตรที่จะต้องจำ มันไม่ใช่ว่ามีจำแค่เล็กๆน้อยๆแล้วเราสามารถทำกระเป๋าได้ คือเราต้องจดเอาไว้ตอนสมัยผมทำใหม่ๆเนี่ย ผมจดเอาไว้เลยครับ เพราะว่าเข้าใจครับ เพราะผมก็ต้องเคยทำเอ้ยเคยเรียนมาเหมือนทุกคนนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะมาทำเป็นได้เนี่ย มันก็จำเป็นต้องต้องจดเอาไว้ครับ จะดีที่สุด พอเราจดเอาไว้ เวลาเราลืมเนี่ย เราก็ไปเปิดดูบันทึกที่เราจดเอาไว้ก่อนได้ เช่นกระเป๋าเผื่อเท่าไหร่ ฝาเผื่อยังไง ฝาบนฝาล่าง อย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวผมจะสอนทุกคนตรงสูตรตรงนี้ แล้วก็แต่ถ้าใครไม่จด ก็มาเปิดดูวิดีโอซ้ำๆก็ได้ครับ แล้วผมก็จะไปลงที่เว็บไซต์สำหรับคนที่ไม่รู้ว่าตอนนี้ผมคือผมมีเว็บไซต์อยู่นะครับสำหรับการเรียนทำกระเป๋าให้ทุกคนเข้าไปดูที่นี่ได้นะครับเนี่ยฮะ ดับเบิลยู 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 เรียนกระเป๋าหนังออนไลน์ฟรี ดอท คอม จะมีข้อมูลในการสอนทำกระเป๋า รวมอยู่ที่นี่ ผมจะพยายามทยอยลงข้อมูลให้ทุกคนได้เข้ามาศึกษา ถ้าเราหรือว่าทุกคนน่ะบางคนอาจจะไปเรียนมาจากที่อื่นไม่เป็นไรครับ เข้ามาดูก็ได้ เราเข้ามาศึกษาเพิ่มเติมหาความรู้กันได้ ตรงไหนไม่เข้าใจก็สอบถามได้ครับ หรือจะสอบถามไปที่แฟนเพจก็ได้นะครับ ที่เพจนี้ครับ ชื่อเดียวกันครับ เรียนกระเป๋าหนังออนไลน์ฟรี ดอท คอม นะฮะพิมพ์ตัวนี้ฮะเรียนกระเป๋าหนังออนไลน์ฟรี ดอท คอม ก็จะเจอเพจ ก็มาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้ที่นี่หรือซักถามสอบถาม ผมจะมีการลง คือที่เพจเนี้ย ผมจะลง การสอนเบื้องต้นเอาไว้ที่นี่ เหมือนกันครับแต่ว่า อาจจะลงไม่ละเอียดมาก เพราะว่าถ้าลงละเอียดมากเนี่ย ข้อมูลที่เรา สอนสอนกันมาอยู่หรือเราเรียนรู้หรือเรามาแชร์กันเนี่ย มันก็จะหล่นลงไปข้างล่าง คือลงไปลึกนะฮะเวลา เพื่อนใหม่ๆหรือเพื่อนที่เป็นเพื่อนกันอยู่แล้วเนี่ยเขาจะมาอ่าเขาว่างจะมาเปิดดูเนี่ยมันจะหาไม่เจอครับ เพราะมันลงไปลึก ผมก็เลยจะต้องเอามาไว้ที่ เว็บไซต์นี้ ตัวนี้จะ เรามาเปิดดูได้ฮะมันมีอยู่ทุกหัวข้อให้ศึกษาดูได้ อ่าเอาละครับทีนี้เราจะมาเข้าเรื่องกันก่อน ผมก็จะขอแบ่งเป็น part part ไปนะครับเพราะว่าไม่อยากให้ยาวมากเดี๋ยว มันจะมีผลในการอัปโหลดนะจะช้า อันนี้ก็เป็น part แรกแล้วกันนะครับในการเจาะ ลึก ก่อนทำ pattern คราวนี้เราจะมา ดูรายละเอียด ก่อน ผมจะสอนแบบว่า เป็นทฤษฎีก่อน แต่ว่าเพื่อนต้องจำทฤษฎีนี้ให้แม่นนะครับ เพราะว่าเวลาผม คลิปวิดีโอต่อไปเนี่ยหลังจากจบทฤษฎีเชิงเจาะลึกแล้ว ผมจะเริ่มสอนจริง ตัดกระดาษกันจริงจังขึ้นมาเป็นใบเลยครับมีการทำ walk up มันจะมีการบอกว่าเราทำเสร็จแล้วเราจะทำ walk up ยังไงให้กระเป๋าออกมาตอนดูเป็นทรงอย่างไร ลงตัวไม่ลงตัวอย่างไรแก้ไขกันยังไง แต่ว่าก่อนที่เราจะทำตรงนั้นได้เนี่ยสูตรตรงนี้เพื่อนๆต้องจำให้แม่นแค่นั้นเอง เราจะมาดู คร่าวๆก่อน เดี๋ยวจะผมจะเปิดให้ดูคร่าวๆก่อนนะฮะแล้วผมก็จะอธิบายไป อย่างเช่นเข้ามาหมวดของ กระเป๋าชิ้นตัวหน้า คือหมวดนี้จะเป็นหมวดของกระเป๋าหนังสตรีชิ้นส่วนต่างๆของกระเป๋าด้านนอกทั้งหมดจะอยู่รวมที่หมวดนี้ มันจะแบ่งเป็นหมวดย่อยออกมาอยู่ที่นี่นะฮะเพราะผมเอามารวมไว้ไม่ให้ให้เราทุกคนเนี่ยเข้ามาดูที่นี่จะได้ไม่ สับสนอยู่ในเป็นแบ่งเป็นหมวดหมู่ไปนะครับ ให้เราเข้ามาดูที่นี่ อันนี้จะเป็นหมวดย่อย หมวดหมู่ย่อยทั้งหมดอยู่ตรงนี้นะครับหมวดหมู่หลักก็จะเข้ามาอยู่ตรงนี้ เราเข้าไปดูที่ชิ้นตัว ของชิ้นตัวหน้าก่อน การทำแพทเทิร์นชิ้นตัวหน้า แล้ว ส่วน ท่านไหนที่ยังไม่ได้ดูวิดีโอแรกๆให้ย้อนกลับไปดูก่อนนะครับผมจะไม่ขอ อธิบาย ย้อนหลังอีกแล้วนะครับ ให้กลับไปดูวิดีโอเก่าๆก่อน ส่วนส่วนท่านไหนที่ดูมาแล้ว ก็ต่อกันเลยครับส่วนท่านไหนไม่ดูขอให้ย้อนกลับไปดูนะครับไป search หาดูหรือเข้าไปดูที่เว็บไซต์เนี้ยผมลงเอาไว้อยู่แล้วในหมวดของวิดีโอนะครับให้เข้าไปย้อนหลังดูได้ ทีนี้เราจะเดินหน้า ต่อไปก่อน อผมจะให้มาดูของการทำแพทเทิร์น นี่นะครับ ก่อนอื่นผมจะขออธิบายเป็นทฤษฎีแต่เพื่อนต้องจำให้ดีนะครับเวลา เดี๋ยวเวลาที่ผมสอนทำแพทเทิร์นจริงขึ้นมาตัดกระดาษจริงเนี่ยผมจะไม่ขออธิบายเพิ่มแล้วคือจะเดินหน้า ทำอย่างเดียวเลย ให้เพื่อนๆย้อนหลังดูเอาเองนะครับตอนนี้ต้องให้จำให้ดี ก่อนอื่น ผมจะขออธิบายว่า ก่อนที่เราจะทำเนี่ยเราต้องเตรียมกระดาษ อย่างตัวนี้เราเตรียมกระดาษมา อาจจะวาดไม่ตรงขออภัยด้วยนะครับ เพราะใช้เมาส์วาดอาจจะไม่ถนัด สมมติสมมติว่า เราจะใช้เนี่ยกระเป๋าเราความกว้าง เท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่กระดาษที่เราเผื่อเนี่ย ต้องกว้างกว่า เช่นยกตัวอย่าง กระเป๋าเรา เราบอกความกว้างของเราเนี่ยประมาณแค่สัก สิบนิ้วสมมติตรงนี้ความยาวตรงนี้สิบนิ้ว ความสูงลงมาเนี่ย ยี่สิบห้านิ้วสมมุตินะครับ เราก็เผื่อกระดาษลอกออกมาโดยรอบประมาณสัก ครึ่งนิ้ว จากจากตำแหน่งที่เรา เอาพูดตรงพูดง่ายๆเอาฟังง่ายๆคือว่าให้มันใหญ่กว่า ตัวกระเป๋าที่เราจะต้องทำนะครับออกมาโดยรอบเลยอะประมาณสักครึ่งนิ้วหรือหนึ่งนิ้วก็ได้ ใหญ่ไว้หน่อยก็ได้ครับ ไม่ต้องกลัวเปลืองกระดาษเพราะว่า บางทีเราพลาดเราอาจจะได้แบบเออมันยังเหลือชายไว้ตัดทิ้งได้ คราวนี้ พอเราเริ่มทำเนี่ย เราจะต้อง ผ่าแบบกึ่งกลางนี่เห็นเส้นที่ผมผ่าไว้ตัวแรกไหมฮะ เราจะต้องทำผ่าแบบขึ้นมาก่อน โดยการใช้คัตเตอร์เนี่ยกรีดตรงกลาง ให้เราวัดก่อนนะครับเพราะว่าสมมติว่าเราเผื่อกระดาษมาเป็นแผ่นใหญ่อย่างนี้แล้ว แล้วก็วัดจากริมเนี้ย มาถึงริมเนี้ย ว่ามันเนี่ยความกว้างของที่เราเผื่อเนี่ย มันกี่นิ้ว พอสมมุติว่าเราเผื่อมาได้สักสมมุตินะฮะสิบห้านิ้ว แล้วก็ มาวัดกึ่งกลางของสิบห้านิ้วแล้วก็ กรีด ผ่าแบบในศัพท์ของช่างเขาเรียกว่า ผ่าแบบนะครับผ่าโดยการใช้คัตเตอร์กรีด เบาๆอย่าให้กระดาษขาดออกจากกัน คือเราจะทำงาน โดยการ ผ่ากระดาษออกมาให้มันพับได้เพราะเราจะทำงานด้านเดียว แล้วเราจะทำแพทเทิร์นเราจะทำด้านเดียวก่อนเสมอ ถ้าเราได้ด้านหนึ่งแล้วนะอีกด้านหนึ่งก็จะทำงานง่ายเพราะว่าเรามันสำคัญอยู่ที่ด้านหนึ่งที่เราจะต้องทำก่อนด้านไหนก็ได้ครับ แล้วแต่ใครถนัดซ้ายถนัดขวาก็ ทำได้เหมือนกัน ทุกแบบ กระเป๋าทุกแบบกระเป๋าทุกสไตล์ไม่ว่าจะกระเป๋าตัง กระเป๋าสะพายกระเป๋าเดินทางกระเป๋า หรือจะทำเป็นหมวก หรือจะทำเป็นอะไรก็แล้วแต่ต้องมีการผ่าแบบกึ่งกลางก่อนเสมอ ทุกคนจำตรงนี้ให้ดีนะครับมันเป็นเบสิก ก่อนเริ่มลงมือทำเลยต้องผ่าแบบ ใหม่ๆมือเราอาจจะไม่เที่ยงอาจจะผ่าขาด ก็ ถือว่าฝึกไปฮะทิ้งไป แล้วเก็บเศษไว้ไว้ทำชิ้นเล็กๆน้อยๆได้ ผ่าเบาๆโดยใช้ ฟุต เหล็กหรือ แต่จริงๆผมแนะนำอยากให้ ทุกคนใช้ฟุตเหล็กจะดีกว่านะครับเพราะว่ามัน คือเราเสียเงินซื้อครั้งเดียวแต่ว่ามันใช้ ตลอดชีวิตนะฮะอยู่กับเรามันไม่พังไปไหนง่ายถ้าเราไปใช้ไม้บรรทัดของลูกของหลานของอะไรที่มีขายทั่วไปเนี่ย เวลาใช้ไปสักพักไอ้ตัวตรงขอบมันจะแหว่งเพราะว่า เราอาจจะจับคัตเตอร์ยังไม่เก่งอาจจะปีนขึ้นมาบนขอบได้หรือ มันหักงอได้นะครับเพราะว่ามันเป็นพลาสติกแต่ว่าตัวนี้จะเป็นฟุตเหล็ก อาจจะแต่แต่ผมจะไม่ขออธิบายนะครับว่าต้องซื้อยังไงเพราะว่า ใช้แบบไหนให้เข้าไปดูที่เว็บนี้นะครับผมลงรายละเอียดไว้แล้ว นะครับ คราวนี้เมื่อเราผ่าแบบแล้ว เราก็จะพับครึ่งได้ สมมุติว่า เราผ่าแบบแล้ว แล้วผมว่าให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เอาคร่าวๆก่อนนะ เป็นอย่างนี้ก่อน ปั๊บ เมื่อเราผ่าแบบมาแล้วเนี่ย แพทเทิร์นเนี่ยมันจะพับเข้าหากันได้ กระดาษมันจะพับเข้าหากันได้อย่างนี้สองฝั่งเราคลี่ออกมา สมมติว่าเราจะทำกระเป๋า มีโค้ง ด้านด้านบนไม่มีโค้งก็ได้ด้านล่างมีโค้งสมมุติว่าเป็นทรง อย่างนี้นะ คร่าวๆก่อนนะครับ สมมติอย่างนี้ คือกระเป๋า ตรงโค้งกระเป๋ามันจะมีโค้งเออมุมก้นกระเป๋าจะมีโค้งแบบนี้ชิ้นตัวนี่เราพูดถึงชิ้นตัวหน้านะ เราพูดถึงชิ้นตัวหน้าอยู่ตรงนี้ นะฮะ ทีนี้พอเราผ่าแบบเสร็จแล้ว เราก็จะมาวัด จากกึ่งกลางที่เราผ่า สมมุติว่าเราจะกำหนด กระเป๋าใบนี้ กว้างอยู่ แปดนิ้วแล้วกัน สมมติด้านนี้เราแปดนิ้วนะ ความกว้างแปดนิ้วนะฮะ เราก็จะวัดจากนี้มาถึงนี้ ให้ได้ ครึ่งหนึ่งก็คือเท่าไหร่ครับสี่ สี่นิ้ว ให้เอาฟุตวัดจากนี้มาเนี่ย ไม่ขีดเส้นนะครับไม่ได้ขีดเส้นนะฮะมาเอาปลายคัตเตอร์มาจิกตรงนี้ จิกตำแหน่งสี่นิ้วไว้ เพราะ จิกตำแหน่งสี่นิ้วอย่างนี้เสร็จแล้วหมายถึงว่าสองฝั่งมันก็จะได้เท่าไหร่ครับแปด เราทำข้างเดียวนะครับเวลาทำแพทเทิร์นกระเป๋าเนี่ย เราทำแค่ข้างเดียวเสมอ ให้ทุกคนจำไว้นะครับนี่คือสูตรตายตัว ก่อนจะเริ่มทำคือทำนี้แล้วเราก็ ใช้ฟุตทาบและขีด ฟุตทาบนี้แล้วขีดเส้นมา ฟุตทาบเราตัดเลยก็ได้ครับไม่ต้องขีดก็ได้แต่ถ้าเรากลัวพลาดก็ใช้ดินสอ วาดมาก่อนก็ได้อ่าโอเคเราก็จะได้ตรงนี้สี่นิ้วจากนี้มาถึงนี้สี่นิ้วแล้วใช่ไหมครับ ก็ ใช้ฟุตทาบแล้วก็เอาคัตเตอร์ตัดทิ้งเลยฮะ ปั๊บ พอตัดทิ้งปั๊บตรงนี้ เราก็จะได้ความ ความกว้างครึ่งเดียวที่เราต้องการคือสี่นิ้วแล้วให้เราทำการพับ กระดาษฝั่งนี้ทบเข้าไปอีกฝั่งเข้าไปหาอีกฝั่งหนึ่ง สมมุติว่าทบมาแล้วเนี่ยฝั่งหนึ่งมันก็จะสั้นกว่าฝั่งนี้ใช่ไหมครับเพราะเราตัดออกมาแล้ว สมมติว่าฝั่งนี้ พับมาหาฝั่งนี้แล้ว แล้วก็ ทบเข้ามาหากันเสร็จแล้วก็ตัดเท่าฝั่งที่เราทับมานะฮะ มันก็จะคลี่ออกมาก็จะได้ข้างนี้สี่เท่ากันข้างนี้สี่เท่ากันก็ก็ตรงประเด็นคือเราได้เท่าไหร่ฮะแปด ใช่ไหมครับก็ได้แปด พอได้แปดเสร็จปั๊บทำไงครับอ่าสมมุติ เดี๋ยวกันนะครับ ขอโทษทีโทษที สมมุติเราได้แปดแล้ว อ่าสมมุติว่าตอนนี้เป็นแปดแล้ว ผ่าครึ่งแล้วนะครับ เมื่อเราได้แปดแล้วปั๊บทีนี้เราบอกว่าเราจะทำ กระเป๋าเป็นรูป คือจะมีโค้ง อย่างนี้ใช่ไหมครับตรงนี้จะโค้งตรงนี้จะโค้งแล้วก็ ใช้ เหล็กเอ่อแผ่นที่ผมให้ดูไว้ในเว็บไซต์ไปเปิดดูนะครับ ที่จะเป็นผมเรียกไม่ถูกเหมือนกันนะฮะ ที่มันจะเป็น อุปกรณ์ในการออกแบบนะครับจะเป็นรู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 ให้เราเราก็ต้องมีหลายๆรูฮะนั่นแหละครับ หรือ เราบอกไม่มีตรงนี้เลยทำไง เราก็ไปหาขวดก้น ไปหาชาไปหาแก้ว ไปหาอะไรก็ได้ที่มันเป็น วงกลมเหรียญบาทเหรียญห้าทุกอย่างได้หมดครับ พอเราต้องการโค้งแค่ไหนก็ไปหาพวกนั้น มาวางสมมุติว่าเราไม่มีอุปกรณ์ในการออกแบบตรงนี้ แต่จริงๆมันหาซื้อได้ฮะตรงนี้ เอาไปว่าไม่เราไม่มีแล้วกัน ผมก็เอาก้นแก้วมาเพราะผมมีแก้วใบนึง ก็เอาแก้วมาวาง แก้วมันจะวงกลมนะ แล้วผมก็จะได้โค้งของแก้วฝั่งเนี้ย ผมก็ เอาดินสอวาดให้วาดฝั่งนี้แล้วผมก็ ใช้คัตเตอร์ค่อยๆตัด ออกมามันก็จะเป็น ข้างนี้ก็ ก้นกระเป๋าเราก็จะโค้งแล้วใช่ไหมครับตามแก้ว หรือตามวัสดุอะไรก็ได้ที่เราหาได้ที่มันได้โค้งสวยตามที่เราต้องการโค้งเล็กโค้งใหญ่แล้วก็ไปหาอะไรที่มันโค้งๆนั่นแหละครับไปก่อนแต่ถ้าถ้ามีไม่มีอุปกรณ์จริงๆนะ เสร็จปั๊บพอเราตัดได้โค้งนี้ตัดได้แล้ว เหมือนเดิมครับ ทำไมครับเราก็ทำการพับกระดาษเข้ามาหาอีกฝั่ง มันจะพับได้เพราะอะไรครับเพราะเราผ่าครึ่งแล้ว มันก็จะพับไปหากันได้มันจะพับเข้ามาหาฝั่งนี้ได้ พอฝั่งเนี้ยมาหาฝั่งนี้เสร็จ ก็ตัดโค้งตามฝั่งนี้โดยการตัดตามแบบที่เราเออตามโค้งที่เราตัดเอาไว้แต่ต้นแล้ว มันก็จะตัดตามกัน ตามฝั่งที่ทับเอ่อพับมาเมื่อกี้นะฮะ ตัดออกปั๊บพอคลี่ออกมามันก็จะได้โค้งสองฝั่งเนี้ยอย่างเงี้ยเป็นรูปนี้ฮะ เท่ากัน นี่คือเบสิก พื้นฐานที่จะต้องทำทุกครั้ง ฝึกตรงนี้ให้แม่น ถ้าจะทำเป็นสมมุติว่า มุมบนด้วยก็เหมือนกันครับหาวัสดุวงกลมมาหรือหาอุปกรณ์เครื่องเขียนที่มีลูกวงกลมเหมือนที่ผมให้ลงไว้ใน เว็บไซต์ก็เอามาทาบ เมื่อได้วงกลมเสร็จแล้ววาดก่อนทุกครั้งชนิดสอนนะครับอย่าใช้ปากกา วาดวาดให้ วาดจนแบบเราพอใจก่อนนะครับโค้งไหนไม่สวยแล้วก็ลบวาดใหม่จนกระทั่งพอจะเสร็จตัด ตัดโค้งนี้ออก แล้วก็พับกระดาษเข้ามาหาอีกฝั่งหนึ่งเหมือนเดิม แล้วก็ตัดตามกระดาษที่เราพับมาเมื่อกี้เพราะว่ามันมีโค้งมาแล้วเราตัดตามมันเลยฮะ ปั๊บ เขาจะได้ใช่ไหมโค้งนี้ก็ได้ก็จะ สองฝั่งนี้ก็จะเท่ากัน แต่โค้งเล็กโค้งใหญ่ก็แล้วแต่เราต้องการ นี่ฮะคือหัวใจหลักในการทำแพทเทิร์น ทุกครั้ง สมัยก่อนเนี่ยที่เขาทำแพทเทิร์นแบบโอ้สมัยช่างโบราณเก่าๆมากจริงๆเนี่ย เขาไม่ใช้วิธีการกรีด กึ่งกลางออกมานะครับเขาใช้วิธีการพับกระดาษ พอเอากระดาษมาสี่เหลี่ยมเผื่อแล้วเหมือนกันฮะแล้วก็ จับ ริมนี้เข้าไปหาริมนี้จับไอ้ริมหนึ่งเข้าไปหาอีกริมหนึ่งอย่างเงี้ย แล้วก็ พอมันจับเข้าหากันมันก็จะเป็นรูปนี้สมมตินะฮะ แล้วเขาก็จะใช้ ค้อนหรืออะไรก็แล้ว ลูด คือถูอะฮะ ทุบก็ได้ให้เกิดรอย ตรงกลางขึ้นมา ให้เกิดรอยอย่างเงี้ย เหมือนเรากรีดแหละฮะแต่มันมีข้อเสียช่างสมัยใหม่เขา อ่าเขาไม่ทำกันเพราะว่ามันมีข้อเสียคือรอยตรงเนี้ย เวลาเราอ่าเพื่อนลองไปเอากระดาษ ไหนก็ได้ลองพับดูนะที่มีเนื้อ พอดีพอดีไม่หนาไม่บางมากเนี่ย หรือบางก็ได้พอพับมาแล้วเนี่ย ตรงนี้มันจะมีเนื้ออยู่ครับ เขาเรียกว่า ไอ้พอเราพับแล้วคลี่มาแล้วเนี่ยไอ้อัตราส่วนที่เราต้องการได้ตรงเนี้ย มันก็จะยาวขึ้นมันไม่ได้พอดีเหมือนเราใช้มีดคัตเตอร์กรีด คือมันไม่ขาดอ่ะมันไม่กรีดออกไปมันก็เลยเหมือนกับว่าแค่พับอ่ะพอแค่พับพับไอ้ส่วนที่พับอ่ะมันจะมีเนื้อเพิ่มขึ้นมา ประมาณสัก เกือบมิลหรือบางครั้งก็มิลหนึ่งอยู่ที่ความหนาของกระดาษมันก็เลยทำให้ แพทเทิร์นกระเป๋าเนี่ย ไม่เป๊ะ เพราะเวลาเราทำกระเป๋าเนี่ยแพทเทิร์นนี่ต้องเป๊ะจริงๆครับ ไม่เป๊ะเนี่ยโอกาสที่ทำให้กระเป๋าเราเบี้ยว หรือไม่ได้รูปทรง ไม่ได้มาตรฐานสมมุติเขาบอกต้องการไซส์เท่านี้เท่านี้เราทำออกมาเนี่ยมีใหญ่กว่า ตลอดเวลาเพราะว่าถ้าเราไม่กรีด เราใช้วิธีพับเนี่ยมันจะใหญ่ขึ้นมา มิลเกือบมิลนะฮะเกือบมิลได้ มันก็เลยจะมีความคลาดเคลื่อนของ ตัวแพทเทิร์นได้ เราทำกระเป๋าออกมาก็เลยจะไม่สวย หรือใหญ่ใหญ่กว่าเดิม เนี่ยฮะมันเป็นเทคนิคที่ต้องจำ ใน part นี้ผมอาจจะขอจบไว้ เพียงเท่านี้ก่อน part ต่อไปเนี่ย ก็จะมาเป็นการ สอน ชิ้นต่อไป เช่นชิ้นฝาชิ้นพนังข้างชิ้นก้นยังมีอีกซับในมีหลายชิ้นครับ แต่วิธีทำอ่ะ เพื่อนๆต้องจดจำเอาเองนะครับ อย่างที่ผมบอก ผมจะสอนครั้งเดียวถ้าไม่เข้าใจ ให้ถามที่เว็บไซต์ หรือถามที่ แฟนเพจก็ได้นะครับ ผมก็จะมาตอบให้ทุกคน แล้ว เราพบกันใน part ต่อไปนะครับ ขอจบ part นี้ไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ